เราไปดู สีทับไทยนะครับ สีทับไทยหายตกมันยัง
หายแล้วครับกำลังออกเดินเมื่อวานก่อนครับ
โอ้ กำลังออกเดินเมื่อวานก่อนครับ วันนี้เราอยู่กันยาวๆไป มีแฟนคลับมาหา พ่อใหม่ด้วย เราก็จะไปดู สีทับไทย โห งานช้างปีนี้เจอกันเอาโจโค้ยหวานแล้วนะ โอ้ เนี่ยพ่อเรียก
ไม่เขาเรียกสา
โอ้สาเรียกเมษา เรามาดู ทับไทยครับว่า อยู่ในช่องของ พ่อใหญ่ไม้หัวใจศิลป์นะ อย่าลืมไป กดทับตะไคร้นะ Family สีทับไทย เดี๋ยวเข้ามาหลบแดดแป๊บ เฮ้ย อันนี้จีกล้าจับคนเดียวไหม
ไม่ครับ
ไม่แต่ว่าพ่อยังขี่อยู่ใช่ปะ
ใช่ครับ
พ่อใหญ่นี่ไม่ดูแก่เลยนะ ดูแบบทรงแก่แต่ว่าไม่นั่นนะ
ไม่ทำใส่ครับขายตามสบายเลย
ย่าให้กินเหรอวะพี่ไม่กล้าให้อ่ะ ดูเคลียร์วันถาวันบรรยากาศ เอาเปลมาผูกนอนดีนะ และนั่นด่ะ หายตกมันยัง
นุ่นไม่ตกครับ
ทำไม ได้เห็นตะกี้เขาว่าตกมันแรงไหมเหรอ ตัวนี้ไหมหรือตัวไหน
สีมงคลนะ
ฮะ
สีมงคลนะ
เออ
ไม่ตก ไม่ตกหรอก แต่ว่าถ้าเดินไปมันจะทำใจนิดนึง
เดี๋ยวแบ่งกัน5 นาทีนะควานเอ็มกำลังไปขี่ช้างกันตอนนี้ อันนี้หอกเอาไว้ นั่งเล่นนั่งดูนั่งเฝ้า งานช้างครับเจอกันนะครับ พ่อใหญ่ไม้หัวใจศิลป์ จ่าเอ็มกำลังจะขี่พ่อใหญ่ทองเงินนะ ต่อไปบัวบานจะ แบบนี้ไหมก็ต้องรอดูครับ เดี๋ยวปีหน้าไอ้จีขึ้นม.2ใช่ไหมจี
ไม่กำลังขึ้นม.1
ไม่ปีหน้าไหม ปีหน้าจีก็อยู่ม.2แล้วครับ น่าจะสามารถขี่ได้ม.3นี่น่าจะแบบสบายๆละ เริ่มกล้าแล้วตัว คนก็น่าจะสูงใหญ่ แล้ว น่าจะสูงสัก โอ้โห160ขึ้นนะครับต้องดูรอยตกมันว่ะ ปีนี้งาแทงดินไหมจิ อันนี้ต้นอะไรทำไมเห็นพ่อ กับ ตาปลูกเยอะยังไงนี่
ไม่
นี่ว่านนะ
ไม่รู้เหมือนกันครับปลูกตามตามเลยครับ วันนี้ก็ออกเดินไปครั้งนึง
ตอนเช้าอ่ะนะ ได้ถ่ายคลิปไว้ไหม
ถ่ายอยู่
ใครเป็นคนขี่เอง
ก็ยังไม่เคยขี่ครับ
สักพักนะครับเดี๋ยวไอ้ พวกเด็กๆนี้มันจะรู้สึกขี้เกียจขี่ช้างนะ เสาร์อาทิตย์เด็กมันอยากไปเล่นใช่ไหมฮะ แต่พอมีงานพ่อจะให้พาไปด้วยอย่างเงี้ยครับเหมือนผมตอนเป็นเด็กโอ้โหไม่อยากไปไหนเลยครับ ขี่ช้างให้น้องให้หน่อยอะไรอย่างงี้นี่ ผมนี่ไม่อยากไปเลยอะ แต่พอโตมาอยู่ในวัยทำงานมันก็เป็นเรื่องปกติครับ ผมไม่เดินสายทัวร์ช่วงนี้ ต่อไปไปดู สิริมงคลนะครับ นี่ทัวร์สายเหนือวันนี้ สิริมงคลแล้วควานเก่าเขาไม่เลี้ยงแล้วใครเลี้ยงทีนี้
พ่อครับเลี้ยง
เลี้ยงสองตัวเลยนะ
ครับแต่ว่ากำลังฝึกให้น้าสินเขาจับครับ
คนไหนนะ
น้าสิน คนที่เลี้ยงแม่พากำไร
นสิน โอ้
เขากำลัง
แล้วคนควานเก่าเขาไปเลี้ยงที่ไหน
ภาคใต้ครับ
โอ้ โอ้ ดูครับพ่อแม่ด้วยกันกับไอ้แซมเลยนะ ขนาดนี้คือยาวมากครับ สิริมงคล นั่นน่ะนั่นน่ะ คิดว่าโตไปนี่กล้าขี่ไหมจิ
ได้ครับ
ต้องใช้ความชำนาญและความกล้า ในการขี่ช้างยิ่งเด็กๆยิ่งห้าวอะ15 16 17นี่ยิ่งแบบอยาก แรงกำลังดีอะ พอสัก20พอ รุ่นผมนี่เป็นรุ่นแบบ ใจเย็นละ บางทีก็แล้วแต่คนนะอันนี้ก็พูดไป แต่สวยครับทรงเหมือนแซมเลย นี่ถึงแม่รัศมี แม่รัศมี ให้ลูกไว้4เชือก4หรือ3จำไม่ได้ แม่รัศมีให้ลูกไว้กี่เชือกกะจิ3หรือ4
ดีครับ
มีไอแซม มงคล
บารมี
บารมี
แล้วก็น้ำอ้อยกับลุงเล็กครับ
น้ำอ้อย พ่อตัวไหน
หนุ่มเสกมั้งไม่รู้ หรือว่าพ่อไทยก็ไม่รู้ แต่ว่าบารมีเป็นลูกพ่อไทย
ถ้ามันเป็นสีดอ แสดงว่าเชื้อแม่มันแรงอันนี้ก็น่าจะได้ทางแม่ครับเป็นสีดอน่าดูเลยคิดไว้แล้วเนี่ย
สีดอสองเชือกเลย
แม่รัศมีจ่ายลูกตัวผู้3สีดอ2งา1ตัวเมีย1ครับ แสดงว่าเชื้อทางสีดอนี่แรงมาก ให้พี่แซมออกงาพี่มงคลออก สีดอแล้วก็น้ำอ้อยตัวเมีย บารมีก็น่าจะสีดอ แต่ถ้าได้ แต่ว่าบารมีก็ถ้าไปผสมพันธุ์ก็มีสิทธิ์ได้ช้างงานะ เอาละครับเราก็ ไป หาดูจานเอ็มขี่ช้างก่อน อยู่ในช่องของ พราย อะไรนะ จำไม่ได้ชื่อ ช่องอะไรจิแกชื่ออะไรนะ
พายทองเงิน
พลายทองเงิน นี่ผมมาหาถ่ายวิดีโอไว้นะ มีแฟนคลับมาหาพ่อใหญ่ไม้ด้วย อยู่บ้าน ส่วนข้างๆนี่เป็นพาย แก้ว
พายแก้ว
โอ้โห ตรงที่เดิมเลย พายแก้วสักใบกุยอาเจียง พายแก้วสักใบ กุยอาเจียง ถูกไหมลืม พายแก้วสักใบกุยอาเจียง
ไม่ใช่ครับ
นี่ครับพ่อใหญ่ไม้ครับ
ไม่ใช่ครับกล้วยอาเจียงพายแก้วสักใบครับ
กุยอาเจียง ดีครับโอ้โหรับแฟนคลับนะครับมา
นู่นครับ
ดูแล้วครับดูแล้วดู
ดูบารมีมันเล่นครับ
บารมีมันเล่นแรงนะบารมี เหมือนได้บัวครับ อันนี้ก็ พี่เตื้อนะครับ เก็บทำความสะอาด เราจะแวบไปฝั่งนู้นก่อนนะ ไปกันนะสุพรรษา นี่ครับพี่เตื้อครับปลูกแคนตัสไว้นะฮะ แต่ว่าไม่ขายนะไม่รู้ปลูกแกปลูกไว้เล่นหรือเปล่านี่
กำลังเริ่มค่ะ
กำลังเริ่มดู ทักเข้าไปได้ที่พ่อใหญ่ไม้ครับไม่ต้องทักมาหา พี่เตื้อไม่ขายหรอกครับ
กำลังเริ่ม เนี่ยฝั่งนี้นะครับ
นี่ฝั่งนี้ก็มีอีกนะนี่ มีบ้านไอ้จอย แล้วก็บ้านพี่เตี้ยบ้านบัวบานก็มี
ว่าจะไปแอบดูของบ้านบัวบานอยู่
เขาขายไปแล้ว
แล้วขายไปเถอะ
เขาขายอย่างเดียวบ้านนั้นนะ เอ้ย เอ้า ช้างหายแล้วครับ สวัสดีครับ โอ้โห นี่ครับ สวัสดีครับ